ได้เรื่องยกหน้ายกกระชับ่ไหม
ค่ะที จริงๆแล้ว จากมุมมองของโซเชียล เหมือนกับว่าปัจจุบันนี้ หลายๆหลายๆหลายๆคน ส่วนมากเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับใบหน้าค่ะแล้วของอาจารย์ก็มีแบบ ทำหน้าเรียวเหมือนกับว่าปรับโหงวเฮ้งด้วยอะค่ะก็อยากจะ ใช้วิชาที่ได้เรียนไปเอาไปเสริมความงามให้ลูกค้าทุกๆท่านที่อยากจะแบบปรับรูปหน้า เสริมโหงวเฮ้งแล้วก็เก็บเหนียงยาน ก็ คิดว่า จะทำตรงเนี้ยค่ะจุดนี้ค่ะ
อืมเยี่ยมมากเลยนะทำด้วยค่ะ
นะคะ 092ค่ะ3543259ค่ะ
ชื่ออะไรคะอยู่พิกัดแถวไหนคะ
พิกัดเชียงใหม่นะคะหางดง อำเภอหางดงค่ะอยู่ ใกล้ๆอำเภอหางดงอะค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะถ้าโทรไปแล้ว
ชื่อมนค่ะ
พี่มน <laughs> อืมอืมอืม
<laughs> เทศนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้ที่ มันมีหนทางที่ถูกกฎหมายก็อยากให้ไปแบบถูกกฎหมายจะได้ไม่ต้องเร่ร่อนเหมือนพี่ <laughs> แล้วก็ไม่ต้องไปหลบหลบซ่อนๆนะคะประมาณว่าเห็นรถตำรวจนี่ต้อง
เล่ร่อนประมาณไหนคะ เล่ร่อนประมาณไหนคะ
<laughs> หลบอะ
แล้วเคยเดี๋ยวเล่าประวัตินี้อาจารย์ชอบมากเคยจะโดน
เคยแบบว่าจะโดนข่มขืนในรถนะคะประมาณว่าถามว่า
อ่า อืม เป็นลูกค้าด้วยเนาะ
มัน ไม่ใช่ว่าโลกสวยแต่คนเรามันจะมีใครสักคนหรือว่าจะมีอะไรร่วมกับใครสักคนมันก็ต้องขึ้นอยู่กับความพอใจแล้วก็ความยินยอม
เราไปเป็นผีน้อยด้วยนะ ไปเป็นผีน้อยแล้วแถมจะโดนข่มขืนจะโดนลูกค้าข่มขืนด้วยนะคะถึงขนาดวิ่งแบบเสื้อผ้าที่พี่เขาเล่ามานะคะในคลาสเรียนวิ่งเนี่ยเสื้อผ้าไม่มีเลยนะคะแต่ว่า
รองเท้าค่ะรองเท้า
เออ <laughs> รองเท้าไม่มีนะคะ
ไม่อาจารย์ถ้าสมมติว่าถ้าเรารู้สึกว่าคนคนนั้นเราไม่ฝืนตัวเราเองมันก็โอเคค่ะแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันฝืนตัวเองเราก็ไม่โอเคกับตรงนั้นนะคะ
ไม่โอเค บอกได้ไหมบอกประเทศได้ไหมเผื่อสาวๆที่อยากจะไปเป็นผีน้อยระวังตัวไว้แป๊บนึง
จริงๆมันก็ต้องระวังทุกประเทศนะคะเพราะว่าแต่ละที่อ่ะก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีอะค่ะทุกประเทศเหมือนกันไม่ว่าตัวประเทศของเราเองก็เหมือนกันเราก็ต้องรู้จัก
อ่า อืม save ตัวเอง
ระมัดระวังตัวเองค่ะ
ค่ะ ตอบคำถามสวยเหมือนนางงามไม่ทำร้ายประเทศใดทั้งใดทั้งสิ้น